นักโบราณคดีได้ขุดค้นพบพระบรมสารีริกธาตุในดินแดนชมพูทวีปหลายแห่ง ที่สำคัญและมีความสัมพันธ์กับราชอาณาจักรไทยคือการค้นพบที่สถูปปิปปาวา พระบรมสารีริกธาตุณเมืองปิปปาวาได้มีการขุดค้นทั้งสิ้น3ครั้งโดยครั้งแรกและครั้งที่2ในวิลเลียมแคลกสตันเปเป้ชาวอังกฤษได้ขุดค้นพบเมื่อปี 2441 และครั้งที่3ใน KM ศรีวาสตาวะนักโบราณคดีชาวอินเดียเป็นผู้ขุดค้นพบเมื่อปี 2514 โดยพบพระอบหินสบู่2ใบใบใหญ่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุจำนวน 12 องค์และใบเล็กบรรจุ 10 องค์
Since then, we are the custodians of the relics. There are 22 pieces of relics, two of which had been given by the National Museum to the Indian Museum, Calcutta, and 20 relics we are keeping.
หลักฐานสำคัญที่ทำให้ทราบว่าเป็นพระบรมสารีริกธาตุคือพระอบนั้นมีข้อความจารึกด้วยอักษรพรามี พระบรมสารีริกธาตุที่ขุดค้นพบรัฐบาลอังกฤษผู้ปกครองอินเดียในขณะนั้นได้แจกจ่ายไปทั้งหมด4ส่วน และส่วนที่สำคัญที่นับเป็นความปิติสูงสุดแก่พุทธศาสนิกชนชาวไทยเมื่อรัฐบาลอินเดียได้น้อมเกล้าถวายพระบรมสารีริกธาตุแห่งสักยะวงศ์แด่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระเจ้าแผ่นดินกรุงสยามองค์พระมหากษัตริย์ที่ทรงเป็นพุทธศาสนูปถัมภ์ที่มีอยู่ในโลกในขณะนั้นเพียงพระองค์เดียวเมื่อทรงได้รับมาได้ทรงโปรดเกล้าให้ประดิษฐานไว้ณบรมบรรพตหรือภูเขาทองวัดสะเกศกรุงเทพมหานคร จวบจนพุทธศักราช 2544 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงพระราชทานพระบรมสารีริกธาตุอัญเชิญกลับสู่แดนมาตุภูมิพร้อมเส้นพระเจ้าเมื่อครั้งทรงผนวดเพื่อประดิษฐานณพระมหาธาตุเฉลิมราชศรัทธา
ที่ตรงวัดไทยกุสินาราเป็นสถานที่เกิดพระบรมสารีริกธาตุ นี่เป็นอัจฉริยะของพระมหากษัตริย์บูรพพระมหากษัตริย์ไทยที่เห็นความสำคัญว่า พระบรมสารีริกธาตุเกิดตรงที่มกุฏพันธนะเจดีย์เมืองกุสินารา
วัดไทยกุสินาราเฉลิมราชเมืองกุสินาราประเทศอินเดียเป็นมงคลสถานตั้งอยู่ระหว่างศาลวโนทยานที่พุทธปรินิพพานมกุฏพันธนเจดีย์สถานที่ถวายพระเพลิงและโทนพราหมณ์สถานที่แบ่งแจกพระบรมสารีริกธาตุก่อนจะอัญเชิญไปประดิษฐานทั้ง8เมืองรวมถึงเมืองกบิลพัสที่ขุดค้นพบพระบรมสารีริกธาตุพระองค์นี้ด้วย